อืม หอมผักขะแยง อืมตาแซ่บเด้แม่ พู
เห็นแต่เห็ดปวก
ว้า โอ
อืม้
ยตาแซ่บแฮง
จงไว้ให้เอื้อยกับพ่อ
แกงหน่อไม้ร้อนๆใส่เห็ดปวกทุกคนมาเด้อ อาหารเที่ยงมื้อนี้เนาะ นี่
อ่ะไว้ให้สองพ่อลูก
อืม ของโปรดสาวแสงเลยเด้นี่ค่ะ อันนี้คือหน่อไม้ที่เราหาขึ้นมาเนาะทุกคนนี่ บัดแกงแล้วแล้วก็สิได้อยู่ประมาณถ้วยหนึ่งหั้นแหละเนาะ เพราะว่าเราสิใส่กับเห็ด สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววัน ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ก็คือ <laughs> คลิปแกงหน่อไม้ก็สิเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยกันแล้วกัน เพราะว่าไปเลาะทุ่งนาแล้วมันยาวเนาะ มื้อคืนนี้สาววันนั่งไลฟ์สดแล้วมี เอฟ ซี บอกว่าให้เฮ็ดคลิปแยกประเภทหน่อไม้ให้เบิ่งแหน่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บังเอิญสาววันไปหาหน่อไม้มา แต่ว่าหน่อไม้ที่สาววันหามาน่ะได้แต่สามปะ ได้แต่สาม เขาเอิ้นสามหยังดีแม่ สามแบบเนาะ ได้มาสามแบบแล้วหรือว่า
สองแบบสองแนวนี่
แนว คนละแนวคนละพันธุ์ทุกคน อันนี้เอิ้นว่าหน่อไม้บงเนาะ ผู้ใดรู้จักหน่อไม้บงแน่นี่ อันนี้หน่อไม้บงที่ได้มามื้อนี้นะ แล้วก็มีหน่อไม้ไร่เนาะ นี่หน่อไร่นี่สิเป็นขนๆ หากินยากเนาะ ถ้าหาตามตลาดก็สิบ่ยากปานใดอันนี้ค่ะเนาะ
ชีวิตว่าของ
เออ แต่ว่าแถวบ้านเฮานี่ถ้าบ่ปลูกก็บ่มีเนาะ ตามห้วยตามร่องนี่บางบ้านก็บ่มีเลยเนาะ คือบ้านนาห้อยปังนะบ่มีเลยกอหน่อไม้ไร่ มีแต่ส่วนหลายอยู่ตามห้วยก็อาจจะเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอามาให้เบิ่งซ้ำ แล้วก็มีหน่อไม้เพกเนาะที่สาววันได้มานะนี่ หน่อไม้แต่ละชนิดก็คือมันก็สิแตกต่างกัน หน่อไม้บงเนาะ อันนี้หน่อไม้เพก หน่อไม้เพกนี่สิเป็นเกลี้ยงๆบ่มีขนแต่ก็ออกแข็งๆ หน่อไม้บงนะสิมีสองสายพันธุ์หรือว่าสองชนิดหรือว่าหลายสายพันธุ์ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหน่อไม้บงธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ ก็สิเป็นแข็งๆแล้วก็มีขนอยู่ หน่อไม้ไร่นี่ก็แข็งๆแล้วก็มีขน หน่อไม้แต่ละชนิดนี่ก็สิแซ่บแตกต่างกันไปเนาะทุกคน อืม ก็สิมีความหอมหรือว่ากรอบในตัวมันเอง คือจั่งหน่อไม้จดหน่อไม้เพกนี่นะ มันก็สิแข็งแต่ว่ามันก็สิกรอบๆหอมๆเนาะ เวลาแกงนี่ก็แซ่บอยู่ หน่อไม้ไร่ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเราสิมาแกะหน่อไม้เลย บ่เว้าหลายแล้วเนาะ อันหน่อไม้เพกนะ สวรรค์หักมาแต่บ่อนเก็บเห็ดพู้นเด้ ได้สองสามแหนง มื้อนี้เราก็เลยเฮ็ดเมนูแซ่บ
บ่แซ่บจะใส่เห็ดปวกนั่นลงมา
มันแข็งแล้วมันก็ปอกยากเนาะหน่อไม้
สิใส่อยู่บ่มื้ออื่น
บ่บ่
อืมอยู่ฮะ
แกะบ่เป็นกะบาดมือเนาะ บาดถูกมือนี่คือจั่งว่าคมคมแจ๊ดโลดกาบหน่อไม้ซื่อๆก็เป็นพิษเป็นภัยเด้อ อันนี้หน่อบง ก็สิขนอยู่แต่ว่าขนบ่หลายเท่าหน่อไม้ไร่เด้พี่น้องหน่อไม้ไร่นี่ขนหลายสุดแล้วเนาะ แต่ก่อนแม่สวรรค์นี่แหละมืออาชีพหาหน่อไม้เนาะ พาลูกเต้าไปหาบอยู่พู้นห้วยบงห้วยมงพู้น
โอ้ บ่ฮ้องบ่ปลูกเนาะ บัดปลูกคุมื้อสิไปเมื่อยหยังติ
จัก อันแต่กี้น่ะก็บ่ได้จักบ่ได้คิดอยากปลูกแล้วมันคิดบ่ได้เด้พี่น้อง แต่ละปีมาแล้วแม่นไปหาโลดสองสามมื้อ
ก็ปลูกมาแต่ข้าวหาหั่นเด้โหโหใหญ่หมดเลยอยู่เถียงเทิง
มีแต่เจ้าแล้วเหลว
ก็เที่ยวไปหาหน่อไม้แล้วหาบเกาะมานำน่ะ
หาบก่อแล้วก็หาบเอาก่อยเนาะ แม่พาเฮ็ดเบิดแหละ ขุดหัวก๋อยหัวเผือกหัวมันหาขี้ซี่
หายังบ่มีอาหาร ขุดจิหล่อขายจิหล่อก็ดับ
หาขี้ซี่ก็จนมันบ่ย่อยอันหาขายนะ
แต่กี้มันบ่ได้แพงโลสี่พันกีบโอ้ย
ต่อมาแล้วหาพันเลยเนาะแม่
คุมื้อนี้เด้คุมื้อนี้สามสิบสามพันพู้น แม่นมันราคาดี
แม่เจ้าพาครึ่งเนาะนี่มันสิแก้ง่าย ปาดออกกองเทิง พาไปฮอนหินพี่น้องอยู่นำคลองน่ะหนาแล้ง ปิดละทองบาทบ่แม่ตะกี้
ปีละสองบาท
ตอนเฮาไปนำเจ้าน่ะปิดละห้าบาทบ่ เจ้าพาเฮาไปนำเทื่อหนึ่งตอนใหญ่
ฮอดแล้วบ่สี่บาทบ่ได้ฮอดห้าบาทจักเทื่อ
อ๋อ
สองบาทก็โหมื้อหนึ่งก็ได้หลายร้อยเด้อ
เจ้าได้จักร้อย
ห้าร้อยหกร้อย
ป้าดถูพี่น้องเรื่องหาเงินน่ะเนาะแม่สวรรค์เคยผ่านมาเบิด
บางมื้อก็สองร้อย เฮ็ดกระตอคือสวิงห่อนหินถอกสปิด ใส่กระสอบ
นี่พี่น้อง มันก็คนอยู่แต่ว่าคนมันหน่อยมันบ่ได้ซามันบ่ได้ปักแบบหน่อไม้อันนี้นี่อันนี้เพกเพก อันนี้หน่อไร่นี่หน่อไร่เนาะ อันนี้หน่อบงนี่ กาบมันก็สีสันมันก็บ่คือกันเด้นี่นี่โสดตารางบ่จ้ะ
มันก็แล่นลงทุ่งเนาะ ลงปะ
ตำข้าวเบื่อพี่น้องนี่ บ้านสวรรค์แกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบื่อเนาะ
อืมตำแบบสิแซ่บ คันเอาน้ำมันบ่แซ่บจะนางนะ
อืมยานางก็ตำใส่ลงไปเลย บักเผ็ดดิบเนาะข้าวเบื่อ
โอ้ยลืมใส่พริกรอ ใส่พริกสดๆ
ส่วนหน่อไม้ก็ต้มแล้ว
กำลังเย็นน้ำเลย
เย็นปลาคือเย็นไวแท้ มันสิทันได้ออกข้างกระโปดลงกี่นี่แหม่ มื้อนี้อีแม่โชว์ฝีมือแกงหน่อไม้เด้อทุกคน หม้อพดอกๆแล้วก็ลวกปลาแดกลงไปเนาะ
ปลาแดกมันจะปลาเค็งกับปลาขอมันหอมไปเปลือง
ปลาแดกปลาเขียวป้าสมางามแท้นั่นน่ะ เบิ่งป้าเราไปอันน่ะ ผู้กระจุยหนึ่งทุกคน โอ้ยงามอีหลีนี่ค่ะ กำลังเป็นผู้สาวสำน้อย
แจ่ว
นางเอกของมื้อนี้ก็คือเห็ดปวกเนาะทุกคนเพราะว่าซ้อนสิแกงหน่อไม้สิเห็ดปวกปีนี้ทั้งปียังบ่ได้กินเลยได้นี่ค่ะ อันนี้สิเป็นครั้งแรกของปีก็ว่าได้เนาะ
พอแล้ว เราใช้ชุดถ่ายอีกหรือเปล่า
เออสิเป็นเทื่อทำอิฐแล้วก็เทื่อสุดท้ายเพราะว่าเห็ดมันเริ่มเบิดแล้วเนาะ
มาลงเลยเด้อหมอพดอยู่นี่
นี่นี่ทาแน่จ้า ว้า
ร้อย
แกงหน่อไม้ไล่หน่อไม้บงหน่อไม้เพก ใส่เห็ดปวกทุกคน
ข้าวเปลือกกับยานางเคี้ยวเขียว
แบบนั้นแหละมันจังแซ่บแหม
ไปเก็บในตู้
คือจังหวะเรามาแล้วเมื่อกี้นี่ป้า
เรานั่งฐานในเตียงเราไปซะอีก
เอาข้าวเบื่อโปกปากไว้
เราไปเลาะ
แต่กี้ได้ยินเสียงหยังแก๊กๆอยู่หั่น
รับรองว่านัวแน่นอน
กินน้ำล้างโคกก่อน
โอ้ยอันนี้แหละคือน้ำโคกพี่น้องแซ่บนะ
เรื่องแกงหน่อไม้นี่ต้องยกให้อีแม่เนาะบ่แม่นตั้งญ้องพี่น้อง
ป้า
เพราะว่าสมันลก
เห็ดชีขนๆแซ่บ
ซ้อนน่ะมักรสชาตินี้ คืออีแม่แกงน่ะเป๊ะ แต่คนอื่นบ่รู้
สิลงใส่ผักกระแยง
<laughs> แซ่บเราอาจสิบ่แซ่บเพิ่นเนาะ ผู้ใดอยากซิมก็มาซิมได้เด้อจ้านี่
ใส่เป็นนัวลงไปก็ได้
อ่ะเฮ็ด โอ้
เป็นนัวกับสิเบิดอีกเด้อ
ในเทิงน่ะเบิดและห่อที่เราซื้อมาให้น่ะ
นี่เด้อนะ
เบิดเทิงแล้วติ
นัวเห็ดปวกเนาะใส่ลายอยู่บ่สองบ่วงพอ
ซิมเบิ่งก่อนเลย
ใส่สองบ่วง
อืม
เห็ดปวกแน่แซ่บ
อืม
คนเหรอลูก
คนอยู่
ใส่หมกพริกรอพอได้กำหนึ่ง หมกพริกบ่เผ็ดบ่
แกงขุ่นๆเนาะทุกคนนี่บ่ต้องใส่น้ำหลาย ใส่แบบจืดจางพอดี
จ้ะเอาพด
รอสักครู่
มืออื้อกับบ่ใส่ยันบ่แซ่บ
บ่บ่มัก มักอยู่ถ้าบ่มีแนวใส่ ถ้ามีเห็ดแล้วย้านมันตัดกัน ว้าวทุกคนหม้อโพดอกๆแล้วเนาะ ว้าเราก็ใส่ผักขะแยงลงไปตบท้ายเนาะ นี่
แกงเห็ดปวกคือมันแซ่บนัวเห็ดปวก
ว้า มันต้องเฮ็ด เขาเอิ้นหยังดีเฮ็ดคู่เมนูแบบนี้แหละมันควันมันฮอดบ่อยากเห็นซ้ำอย่าแกงอย่างเดียวเดะอย่าแกงแต่เห็ดอย่างเดียวต้องแกงใส่หน่อไม้นำแบบนี้เนาะ
โอ้ยเฮ็ดแซ่บแกงใส่หยังมันก็แซ่บ
อืม
ผัดก็แซ่บเฮ็ดอันนี้เฮ็ดแนวอันซำมาปีนั้น
ว้าโอ
อืม้
ยตาแซ่บแฮงแกงหน่อไม้ร้อนๆใส่เห็ดปวกทุกคนมาเด้ออาหารเที่ยงมื้อนี้เนาะนี่
จงไว้ให้เอื้อยกับพ่อ อ่ะไว้ให้ช่องพ่อลูก
อืมของโปรดสาวแสงเลยเด้นี่ฮะมาเด
อืม้
อกินแกงหน่อไม้
กินกับป่นบ่นี่เอา
ผักกาดกับบ่ได้ลงมา
ลองซิมึงดูเขาว่ากินดิบนี่แห้งแซ่บ
ใส่เห็ดปวกพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ป้าแพงพร้อมครอบครัว แต่ว่าน้าสาวยังบ่เห็น
แกงเออค่อยมากแกงีเส้นน้ำไม้ขอแซ่บได้
สบายด
นี่
เขา
ลุงเลินสุดหล่อ
รวมพี่น้อง เต็มกระชาม
สวัสดีท่านผู้ชม
แกงกับแกงรวมคนกับคนรวม
<laughs>
ดอกกระเจียวน้ำ
อ้ายอีแม่เฒ่าเพิ่นก็มาอีกได้นะแม่ซิมดู
ลองกินดิบเบิ่ง
คุณยายจะกินอะไรก่อนจะกินเห็ดปวกหรือกินหน่อไม้หรือกินแกงปลาดุกป่นปลาดุก
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกแม่ซิมแซ่บบ่
อืมดอกกระเจียวพอดีงาม
อิ่ม
เพราะว่ามันมันออกรสชาติจืดก็เนาะ
มันสิบอก
อือ
บ่หอมคือดอกหวานกระเจียวป้า
กิน กินคิ้วกินชุนคืออัน
ดอกป่าน่ะมันคิ้ว
มาเด้อมาเด้
ป้า
อ
อันนี้มันอันนั้นเดี๋ยวสิกินดอกน้อย
มันมีกลิ่นดอกกระเจียวน้อยหนึ่งเนาะแต่บ่ค่อยมีรสชาติ
อ้าว มันสิกินบ่แห้งคือดอกกระเจียวป่า
อืม
ดอกเจียวป่ามันกินแห้งกว่า
แล้วแต่กูมัก
เออรวยเยอะ
<laughs>
กินบ่
มีแต่คนมีสัตว์เลี้ยงนอกจากงัวมีหมู
อ่ามันกินจนกินไปแล้วมันจะแซ่บนะ
พู้น
มันคือหน่อไม้ฝรั่งกินที่แรกโอ้ยกินบ่ได้
เฮ้ยหิว
นี่อย่างน้ำไม้ฝรั่งนะ
อืม
แม่ยามมาอีกพี่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเรา
กินดิบนะ
มันยังบ่มัก
จับเอาเออ
อืม
บัดกินนะเฮิงเออแซ่บ
บ้ากินกินกินไปเฮืองผัดแซ่บ
ผัดแซ่บ
รู้สึกว่าเตียงน้อย
อืมกินดิบนะ
จากคนก็บ่เคยกินจัก
โพดนั่นแหละพี่น้อง
กินจับจำหุ่ง
เทื่อ
เฮ้ยเคยกินดิบนะ
ดอกอันดิบนี่ เฮ็ดมันหย่ำหย่ำจริง
เขาเอาไปผัดเอาไปลวก
อืม หนึ่ง
มาแล้วโอ้แพงเด้อ
เตียงเจ้าสำบายเนาะมีเพดาน
อืมเพดาน
เอารวยเฮ้ย
ติดเพดานอยู่ชูหมองชูบอน
อืม ไปเอากล้องกระดาษอันขนมปังโมมาติด
<laughs> คันบ่เอามาก็เพิ่นหักจุดไฟถิ้มแล้วล่ะให้เนาะ
งามพันคนถิ่มจากใหญ่เลย จูดเลยเมื่อยตากคนแล้วก็จูด
น่ะ
เอาไว้ตารางกับกองตารางกับ
มี
มัน
เป็ดไก่
หมองชื่อ
เออ
บ่มีหม้อง
เป็ดไก่
กับบ่แก่ไปขายค่ะ
เก็บ
เห็นว่าเถียงแบบนี้ก็เขาก็มีเพดานเถียงเด้อทุกคนนี่
เย็นเนาะอยู่ได้ยามฮ้อน
เออ ก็เย็นอยู่เด้อทางนอกมุงหญ้ามุงสังกะสีทางในก็ติดเพดานคือกัน
คันว่ามันเย็นก็สิไล่คุณแม่มานอนอยู่นี่แหละบ่ต้องนอนห้องแอร์
แล้ววะ
อืม
<laughs> หัวแห่
อืมไว้ลวกแล้วก็เจียว
เขากินสดแล้ว
น่าอีกแล้ว
ป๊าดโถ
เป็ดไปบ่ได้เหี้ยบ่หักคนเรื่องอ่ะ
กินสดก็ได้
เห็นอยู่
มันอะไรบ่นี่
ลุงเอามาต้มกินนะสะ
มีข้านไปเอา
เพชรเนี่ยกี่กันไปเอาเธอ
ของมึงบอก
ไปเอามาลาบเลยพี่อีวะ
ใช่เนาะ
โอเคสะ
ไปยัง
ไม่มันพอนี้มา
เออ
ได้ไง
เป็ด
มัน
จะเอา
เฮาติ
ไปไปถ้าบ่จักละมาคือบักเข่าหาแล้ว
เงินเอาเงินให้เขาป่ะ
เอา
เป็ดเฮา
ให้จะมา
เอาเงินให้เขาสองร้อย
เอาเงินให้มันโลดเอาจากเลี้ยงเอา
เนี่ยเอามาจ้ะ
เอามาสะลุง
มาแล้วเงินน่ะ
สองร้อย
เขาให้เขาอันคันเอาเป็นเงินแล้วเขาจะเอาตัวละห้าร้อย
ไว้นี่เรียนหันนี่โอ้
บ่หายฮอน เกี่ยวเวียน
มันมันไป
เตะ
เกี่ยวเวียนอยู่
มันบ่อยากมา
เฮ็ดง่ายบ่
เป็ดน้อย
โอ้หนาเตะ
เนี่ยนี่เป็นรุ่นใหม่
อ่านหนา
แม่
นี่
จักโต
เบิ่งในนี่หน้าเจ้ขาวกว่าหมู่อีแม่คือหน้าแดงแท้วะ
ตัวเดียว
หลายคนหลายคนก็
โอ้ยบริทาแป้งทาครีมเนาะธรรมชาติ
หางกระทูแขว
ผู้
แล้วก็หางกระทาแป้งทาครีม
ว่าละ สม
เฮ้ย
แล้ว
พอจัง
ทาตื่นมา
ก็ย่าง
ข้าว
แล้วเข้าป่า
มาเนี่ย
ขาวใสๆเฮ้
หางกระทูแขว
คอยนะตั้งแต่เช้ายังบ่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน
ไปหาเฮ็ดมาแล้วก็ลงทง
หางกระทู บางหนึ่งนี่ได้หนึ่งกระทูแขว
บางบางมื้อก็จนค่ำ
ตื่นมาแล้วก็ไปโลด
บางเทื่อน่ะกินข้าวช่องคาบ
ยก
อาบน้ำเธอเดียวบ่
จังเลยทูแขวนะ
บริวารน้ำเยี่ยงแว่นเยี่ยงวีเลยผมกะฮอดอยู่บริวีให้จุกจุกไว้ไปแล้ว
ผู อืมเฮ็ดได้ลูกได้ผัวแล้วใครอยู่ดอก
บ่ได้ลูกได้พัวกันแน่นี่
เอ้า
หัวสั่นสองขมือยังไม่ใช่ยัง
ปู๊ยบัดเราสิเปิดเผยความจริง
ยันนี่อะไรกันเลย มันเคยใช้มือน้ำหน้าทางแต่ก็บ่ได้มีหัวหัว
บ่ได้ล้างหน้าจากมื้อยำหน้า
จุกไว้ออกไปจุกไว้ออกไป
ยามหน้าล้างอยู่มันสิวขึ้น ตื่นแต่เช้าก็ต้องล้างหน้าซะก่อนจั่งได้ไปเนาะ เป็นแนวใดลุงแซ่บถูกใจอยู่ถูกปากอยู่
มันยังตูบบักตูบยัดบักกาแฟบ่
ใช่ ยำหน้า
อืมเปล่าเลย
เฮาก็คือกันกับเจ้า
ฉันอยากเอาออก
แค่มี
มันปฏิออกเบิดตัวนี้ก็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 
จับเนาะ แนว
เออคันออกนะครูออกเบิดได้
เจ็บ
แน่
มันโยกเบิด
ลุงเลินเพิ่นเจ็บแข้ว
ใส่อันนั้นบ่นะบ่
บ่มีตัวอีก
ตัวนี้ออกก็
เอกแทนเป็นได้จากเดียวห้องมันแหนนเขา
ค้อนน้ำอยู่เลย
อย่าไปหาว่าอันพวกโฆษณาชวนเชื่อ
มันจะ
มัน
มัน
มีตัว
คอนอยู่
บ่ได้ป่านนั่น
ไม่จะออกมันยังคอน
สั้นเขาก็บ่ไปหาหมอแล้วว่า
แข้วมันอันนั้นแล้วแหมหากแข้วมันบ่มีแล้วอื้อ
แต่มันคอนแห้งเลยเนาะจะให้มันแหนมคือเก่าอ่ะ
มันเบิดคุณภาพแล้วมันจะไปจับก็ยังไม่จะมันจะออกแล้วมันรอด
อันเล่มใกล้กันนะบ่
มันออกตัวนึงอะมัน
คันตัวหนึ่งมันบ่มีจึ้งเนาะคล้ายๆคือลักหัวเนี่ย
มันก็โยกเบิดเนาะ
มันเป็นหลุมแล้วมันก็โยกออก
บ่มีตัวครึ่ง
มันเป็นฟันโยกอะ
โยกออก
บ่มีตัวครึ่งก็ออกตัว
หักเงาเนี่ยออกมาเว้ยไม่มีสองอันแล้วอ่ะ
ดูฟันคุณยายสิ
ยังบ่ได้ออกจากเหล็ก
โอ้ยังไม่ได้ออกจากเล่มนะจ๊ะ
ลุงเจ้าคือซิงอันแข้วออกก่อนแม่เฒ่า
เออ ลูกชายน่ะออกไปจนสิเบิดอันปาก
เบิดปาก
ดึงออกเองรถบ่ต้องไปหาหมอมันคอนแห้งเลย
แล้ว
โอ้จะไม่ใช่ออกนะบุญ
ไปหาหมอเขาเอาแล้วสองแสนนะ
เออแม่นละ
สองแสนเลยอันงกๆเขาแห้งง่าย
ช่องทำแซนนะออกง่าย
เขากินเลย
หาเสื้อควายมาดึงเองรถยายมา จังบ่ได้เสียเงิน
ลุงสิดึงมื้อใดบอกหั้นเด้อสิไปถ่ายคลิปให้เอฟซี
เอ็ดคือไอ้ย่างน่ะเราผูกแล้วดึงออกเอง
เบิ่ง
เขาว่าคันไปหาหมอไปเสียเงินหลาย
พี่ยายฮะเจ้าเสื้อผูกแล้วผูกใส่ก้นรถไฟรถไฟฟ้าเจ้านะครับ บิดบัดนี้
วิธีดึงแข้วให้ผัว
ได้ได้ ได้นะ คอยก็ออกเองนะ
อืม
แขวร้อนแปดปีเลย ค้อนค้อนแล้วก็มันค้อนแห้งแล้ว อันได้ผูก
อันนั้นมันออกธรรมชาติยายมันบ่ได้ยากคันเอาไว้เฮิงมันก็ออกเอง
บ่คันแขวน้ำนมน้ำดึง
ดึงออก
อืม
ง่ายเนาะ
อันนั้นก็แค่น้ำนม
อันนี้แขวอันนี้เฮามันห่างมันยาวได
อันแถวเช้า
มันติด
ยาวแล้ว
สามสิบเดี๋ยวแถวห้าสิบเดี๋ยว
อันนั้นมันรุดแล้ว
หากมันบีเป็นคอมือพี่เข้าไปนะ
มันเป็นงามมันเลิกคือ แต่เอาคนเฒ่า
มันบ่แขวน้ำนมแขวน้ำนมอะ เดือบัดอ่ะ
มันบ่เลิก
หักมันบ่ได้มีหัก
พวกมันยาวไปเบิ่งว่าแขวอีวันกองอยู่นะฮะลกมาไว้
โอ้ยบอกจะยานละ
เขาไปลกเดือนละเล่มเบา
ยาวยาว
อืมยาวอยู่ว่าหักมันนะฮะ
เดือนละสองเล่มให้ของเฮานะ
โลกจะใช่ไหมบ่
เดือนละสองเล่ม
หึ
เพ่งไว้ตลอดได้วัน
บ่ได้ใส่ไม้แม้
เขาดึงจัดให้มาเข่าคุ้งกัน
เขาเอาเล็กดึงจ้องไว้แหละ
เพ่ง เพ่งไว้ตลอดได้
พอมันเข้าแล้วเขาก็ดึงออกเดือนหน้าแล้วก็ไปดึงออก
พอเอาออกแล้วมันห่างออกคือเก่าแล้วพอแขวเฮามันดึงออกลายเล็บมันอันนั้นนะ
เบิดป่านเขาออกอยู่เจ็ดแปดเล่มพุ่น
อืม
แขวเฮามันห่างเด้มันบ่มีตัวจึกแล้วมัน
เขาใช่ไหม
บ่ได้ใจไหม
งะออกอีกได้ไปแล้วนะบัดเขาเอาออกนะ
เนี่ยเขาคือดึง
โซเหล็กเลยเฮ็ดแขว
เอาเขาไปดัดฟันเขาเอิ้นว่าตัวได้เล่มมันอันนั้นแหละเขาดึงออกแค่แล้ว
แขวมันลายแขวขี้ไล่แล้วเขาดึงออกดึงออกแล้วเขาดัดเข่า
แล้วบัดนี้เขาเอามัดจุ่มหัดเข้ากัน
ดึงเขาดึงเขาเข่งเขาเด้มันก็จุ่มเข้าหากัน
อืม มันก็เข้ากันติดกันคือเก่า
เขาได้ยินเขาว่าบัดเอาออกแล้วมันก็เหงาคือเก่าเลย ก็คือเขา
มันให้ใส่รีเทนเนอร์ ตลอดชีวิต
เขาอันอันนั้น
นี่เจชีแล้วแขวแล้วมันหยะออกบัดระยะใจแล้ว เวลาถอนออกถอนออกแบบมันห่างได้บัดนี้
เอาก็เขาเอาเอาเสื้อกผูกมัดไว้เนาะพอแก้เสื้อกมันก็เหยา
เอาเล็กเงาเอาเล็กอันเป็นงัดแล้วก็ผูกจุ่มไว้เนาะ
คันมันบ่เจ็บใครเลย
มันบ่คือแขวธรรมชาติเนาะ
ถ้ามันเจ็บก็ห่วย
บางคนน่ะเขาออกเป็นสิบเล่มก็ได้
ทรมานนะ
ถอนออกเรื่อยๆถอนออกเรื่อย
เอาคันเขียวที่แบบว่ามันเจิงหลายๆนะแม่
แขวลาย แขวมันช่อน
หัวเป็นคือชีนี่บ่เบิดวีนี่บ่วะ
มันช่อนแล้วก็มันเจิงแขวลายๆนะ เขาถอนออกถอนออกถอนออก
ในแก้วนะเอาออกเบิดแล้วใส่ไหม
ไปก็
ในแก้ว
อันนั้นนะอันนี้อยากอันนี้บ่แม่นว่าอยากใส่ไม้ยายเขาอยากเอาออก มันหลาย
อืมแขวมันลาย
อืม ถ้าแบบในกรณีมันว่างคือลุงเลินนี่นะเขาก็เอาไปใส่ไม้ก็ได้
อืม
เจ้าเล่มเท่าไหร่เล่มละหมื่นก็มี
อืม
ตัวเล่มห้าพันเงินหมื่นน่ะมันมันหย่ำได้แล้วว่ะ
เออมันมีหลายเกรด
เอาเขาใส่เขาใส่น็อตนั่นเด้มุนลงไปติดเลย
โอ้
เป็น
แบบแพงน่ะได้
มันติดเลยมันแข็งเลย
คนแบบอันถึกนั้นหย่ำ
เอาน็อตหมุน
เอาเขาเห็นในเบื้องในโทรศัพท์นี่เขาไม่ใช่นอดเหรอ
หย่ำบ่เฮิง
มันมี แบบทาวรน่ะ หรือเจ้าที่ซื้อมาแบบสวมใส่แล้วก็ถอดออกล่างน่ะก็มีคือกัน
อืม
นี่
ของชาตินะคัน
อืม อันนั้นใส่ป้องกันอายคนซื่อ
เออยามเขาออกงาน
เว้าน้ำเฮาน่ะลังเทื่อตกปกเอาคนนี้
<laughs>
เนาะ
คันอยากใส่แบบใส่งานกับ
เออว่า
ข้อยก็เห็น
ราคาเป็นหมื่น
ลังเทื่อ
ยังจังหวัดนั้น
เว้าสิแฮงเอ้ามันเป็นวี
หักแควบ่มีไส
เขาชุบใช่
สวม
มันเป็น
ชุบ
เขาชุบ
วีเขาชบใส่ซื่อๆมันก็หลุดออกหรอวะอ่ะ
มันเป็นฟันโปมเฮ้ย
มันก็เป็น
แล้วน้ำเฮาลังเทื่อกับแขวรุดลงเอาแล้วอ่ะ
เขาเลยปกออก
เขามีเล็กกอดใส่เสื้อหลานนะมีเล็กกอดอันหมูมันไว้ก็มี
เที่ยวแขว บ่ได้มีแล้ว
แบบซบใส่
ตกแล้วก็ลิ้นดันขึ้นมันก็ติด
บ่แล้วแขวอันนั้นมันออกลายแต่มันบ่มีแขวแล้วเขาใส่เป็นวีโลดนะชบจุบจะโลด
เทิง
อืม
เขาใส่
แบบมาบอนเฮาอยู่แล้วก็ใส่แบบนั้นแหละแต่กินข้าวก็ต้องถอดออกมาล้าง
อืมเขาก็โพสใส่กระป๋องนคร
แปรงฟันให้ โอ้ยไปหากินแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องพอแหละเนาะ
ใส่น้ำยาละ ไม่รู้ถึงมาปลาแล้ว
สิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อจ้า ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะ
ใส่บักพริกลายอยู่ดอก
สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้ด้วยนะ
สบายดีพี่น้อง
ไปแล้วสบายดี